ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำวันที่ 18 เดือนตุลาคม 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้คนตกไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างอันไฟอาเจออันอิติฮัดนะครับผมได้คนตรงให้ต่ออันอิติฮัดไปในราคาครึ่งควบนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเสมอกันไปด้วยสกอร์1-1นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มเจอกับอาร์เซนอลนะครับฟูแล่มอยู่อันดับที่14ของลีกนะครับส่วนอาร์เซนอลอยู่อันดับที่1ของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลา 5:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์2-1นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างฟูแล่ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ1นัดและแพ้ไป2นัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปแพ้บอร์นมัธมาด้วยสกอร์3-1นะครับฟอร์มยังดูแย่เลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างอาร์เซนอล3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาทั้งหมด3นัดเลยนะครับ7นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์2-0นะครับฟอร์มยังดูดีมากนะครับมาดูการคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านอย่างฟูแล่มจะไม่บอบ 4-5-1 นะครับประตูจะเป็นเบลเลโน่นะครับกองหลัง4ตัวก็จะมีโยกิมแอนเดอร์เซนจับคู่กับคาวินบาซี่นะครับแบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นไรอันเซเซยงกับเคนนี่เตเต้นะครับส่วนกลางก็จะมีซันเดอร์เบเก้เล่นเกมรับคู่กับซาซาลูกิตนะครับตัวรุก3ตัวก็จะเป็นแฮร์รี่วิลสันอาเล็กอีโบวีและก็จอร์จกิงนะครับและหน้าเป้าก็จะเป็นดาอุลคิมิเนสนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลจะไม่บอบ 4-3-3 นะครับประตูจะเป็นดาวิดรายานะครับกองหลัง4ตัวก็จะมีกาเบรียลจับคู่กับวิลเลียมซาลิบานะครับแบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นริคาโดคาราฟิโอรีกับเยเรนทิมเบอร์นะครับส่วนกลาง3ตัวก็จะมีมาตินชูเบเมนดี้ดีแคนไดและก็มาติโนเดกาดนะครับในขณะ3ตัวก็จะเป็นเอเบรซี่เอเซ่บูกาโยซาก้าและก็วิกเตอร์โยเคเรสนะครับสำหรับเกมคู่นี้เลทเปิดมาเป็นอาร์เซนอลเปิดราคามาต่อ1ลูกนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับ ส่วนตัวผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้อาร์เซนอลดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่ออาร์เซนอลไปในราคา1ลูกนะครับยังมีครั้งนะครับฟันธงให้ต่ออาร์เซนอลไปในราคา1ลูกนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีประธานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ